Bass in your face.
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆคนนะครับผมเจอกับผมบอยเพชรยนต์กันอีกครั้งนะครับผมวันนี้ผมอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับอยู่โรงจอดรถโรงที่สามนะครับผมอยู่แถวถนนเสรีไทยหกสิบแปดนะครับผมมีนบุรีกรุงเทพนะครับวันนี้ผมมีรถเข้าใหม่ราคาเบาๆนะครับมานำเสนอนำเสนอให้พี่ๆทุกคนดูนะครับผมสำหรับคันนี้เป็นตัว Toyota Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น J ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผมคันนี้ใช้งานไปแล้วอยู่ที่ประมาณ สองแสน โลนะครับกับราคาค่าตัวเบาๆนะครับเพียง สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามารถเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับผ่อนเริ่มต้นเบาๆนะครับประมาณ หกพัน บาทเท่านั้นนะครับใครสนใจรถราคาประหยัดผ่อนเบานะครับแล้วก็ขับในเมืองคล่องตัวนะครับคันนี้ผมแนะนำเลยนะครับ เดี๋ยวเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวผมพามาชมรายละเอียดตัวรถกันเลยแล้วกันนะครับ เริ่มต้นที่ด้านหน้ากันก่อนนะครับสำหรับกระจังหน้าของเขานะครับจะได้เป็นกระจังหน้าสีดำรูปตัว Y นะครับสีดำนะครับเข้มๆแบบนี้เลยนะครับตัดด้วยโลโก้ตัวแบรนด์นะครับที่อยู่ตรงกลางนะครับเห็นเด่นชัดแบบนี้เลยนะครับ สำหรับตัวชุดไฟหน้านะครับจะได้เป็นไฟ multi-reflector นะครับผมมาพร้อมไฟเลี้ยวที่อยู่ในโคมเดียวกันนะครับผม สำหรับรุ่นนี้รุ่น J นะครับจะไม่ได้มีการติดตั้งไฟตัดหมอกมาให้นะครับผมกันชนหน้านะครับจะได้เป็นสีดำนะครับผมทะเบียน หกกไก่พสำเภาหกสี่ศูนย์เก้านะครับจะได้ทะเบียนนี้ไปเลยนะครับผม กรอบไฟต่างๆนะครับก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะครับเหลี่ยมสันตัวรถนะครับยังเห็นเด่นชัดนะครับผม แก้มชิดๆอย่างนี้นะครับไม่มีการโดนอุบัติเหตุมาแน่นอนนะครับผม สำหรับตัวล้อนะครับยังได้เป็นล้อแม็กล้อเดิมจากทางโตโยต้าเป็นแม็กขอบสิบห้านะครับรัดด้วยตัวยางนะครับได้เป็นยาง Bridgestone นะครับยางนี่จะมาเป็นปี สองพันยี่สิบสาม เลยนะครับผมได้ยางปีใหม่นะครับผมใช้งานกันต่อยาวๆเลยสำหรับตัวยางนะครับผม สำหรับตัวกระจกมองข้างนะครับจะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับไฟเลี้ยวให้เรียบร้อยนะครับผม มือจับประตูสีเดียวกับตัวรถเช่นเดียวกันเลยนะครับผม สำหรับตัวรถนะครับเป็นขอแค่ตัวกระจกนะครับกระจกเดิมแท้โตโยต้าเลยนะครับผมไม่ได้มีการเปลี่ยนมานะครับ ภายในนะครับได้เป็นเบาะผ้านะครับผมสีดำนะครับพร้อมลวดลายกราฟิกนะครับสีน้ำตาลนะครับนี่สภาพสวยๆนะครับตึงๆแน่นๆแบบนี้เลยใช้งานกันต่อยาวๆเลยนะครับ มาดูในส่วนของโครงสร้างด้านแก้มนะครับหัวน็อตไม่เคยขยับนะครับรวมถึงหัวน็อตด้านในเช่นเดียวกันนะครับโครงสร้างเดิมๆนะครับ แผ่นเพจต่างๆของตัวรถนะครับก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับผมตัวเลขตัวถังนะครับสามารถตรวจสอบได้หัวน็อต ไม่มีเคยขยับมาสักจุดนะครับเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ให้ดูได้ทุกจุดเลยนะครับสำหรับตัวรถนะครับโครงสร้างด้านในนะครับ เบาะต่างๆนะครับอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับผม ประตูประตูนะครับเดิมๆเลยนะครับผม เล็บจิกไปนะครับเป็นรอยเลยนะครับสังเกตได้ตรงนี้นะครับนี่สวยๆเลยนะครับ ต่อไปนะครับในส่วนของด้านท้ายนะครับผม ไฟเบรกต่างๆก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับโลโก้ต่างๆยังอยู่ครบนะครับตัว Vios นะครับผม นะครับมีเซ็นเซอร์กะระยะมาให้ทั้งหมดสองจุดด้วยกันสำหรับด้านท้ายนะครับผม นะครับด้านท้ายนะครับ สีสันเรียบเนียนเลยนะครับสภาพไฟเบรกต่างๆก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับผม ตัวกระจกหลังนะครับมาพร้อมตัวไล่ฝ้านะครับผม นะเดี๋ยวเข้าไปดูในส่วนของรายละเอียดนะครับที่เก็บสัมภาระกันบ้างนะครับผม สำหรับที่เก็บสัมภาระนะครับต้องเป็นแบบไขกุญแจแบบนี้นะครับผมหรือว่าเปิดจากด้านในอีกทีหนึ่งนะครับผม ที่เก็บสัมภาระก็ค่อนข้างจะกว้างขวางอยู่แล้วนะครับกระเป๋าเดินทางสองใบนะครับก็สามารถยัดใส่ได้สบายๆเลยนะครับผม มาดูโครงสร้างบอดี้ตัวรถนะครับผม ตะเข็บเม็ดอาร์ตต่างๆนะครับผมแล้วก็ตัวโครงสร้างเดิมๆนะครับยังเห็นชัดๆลึกๆนะครับ หัวน็อตด้านแก้มนะครับไม่มีขยับนะครับผม ฝากระโปรงฝาท้ายเดิมๆนะครับนี่นะครับผม สวยๆเลยรูกลมๆนะครับคมๆนะครับยังมีให้เห็นนะครับผม นะครับหัวน็อตด้านขวานะครับไม่มีร่องรอยการขยับหรือว่าโดนแกะโดนเกาไปนะครับ เม็ดอาร์ตต่างๆนะครับกลมๆลึกๆชัดๆนะครับยังมีให้เห็นนะครับผม นะครับด้านในนะครับมีไฟส่องสว่างให้ด้วยนะครับบอดี้เดิมๆโครงสร้างเดิมๆเลยนะครับเนี่ยครับ เข้าไปดูในส่วนของล้อยางอะไหล่นะครับผมนี่ยังมีให้เห็นนะครับครบๆนะครับตัวชุดแม่แรงเครื่องมือต่างๆมีครบนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดดูฝั่งนี้ให้นี่รอยซีลทางมะพร้าวนี่ครับ นะครับรอยซีลเดิมๆจากทางโรงงานเขาเลยนะครับที่เป็นรอยซีลตรงนี้นะครับต้องมีนะครับทุกคันถ้าเป็นรถโตโยต้านะครับ รอยซีลเดิมๆจากทางโรงงานนะครับ ให้ดูได้ทุกจุดนะครับสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดหรือว่าอยู่ไกลๆนะครับผมแนะนำนะครับสนใจคันนี้ดูคลิปนี้ให้จบนะครับผมผมเปิดให้ดูได้ทุกจุดเหมือนมาดูรถด้วยตัวเองได้เลยนะครับผมนี่ ผิวพรรณตัวรถฝั่งนี้สภาพสวยๆนะครับผม เข้าไปดูกันต่อฝั่งนี้นะครับผม นะครับ เบาะฝั่งนี้ก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ พวกเพดานของตัวรถนะครับก็สวยๆเลยนะครับผมร่องรอย ยงยันนี่ไม่มีนะนี่ หัวน็อตฝั่งนี้นะครับ ขอบประตูนะครับผมตะเข็บเม็ดอาร์ตต่างๆนะครับ ทุกตัวนะครับผมยังอยู่สมบูรณ์นะครับผมเดิมๆโรงงานเขาเป็นแบบนี้เลยนะ นี่นะครับผม เบาะผู้ขับขี่นะครับผมสภาพสวยๆนะครับผมไม่มีรอยฉีกรอยขาดนะครับเบาะทุกตัวนะครับอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับพวงมาลัยนะครับเป็นแบบสามก้านนะครับผมพับกระจกไฟฟ้าจากภายในได้เลยนะครับผมนี่เรือนไมล์ต่างๆของเขานะครับ เครื่องเสียงเดิมโรงงานนะครับก็ต่อ ยู เอส บี นะครับ เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะครับตัว แอร์ เป็นแบบอนาล็อกหมุนมือนะครับผม มาพร้อมกับตัว เกียร์นะครับเป็นแบบอัตโนมัติแบบขั้นบันไดนะครับสามารถเคนเกียร์บวกลบได้เลยนะครับผม นะครับสภาพสวยๆนะครับผมนี่ มาดูด้านแก้มนะครับ ฝั่งนี้หัวน็อตชิดๆสวยๆแบบนี้นะครับ ไม่มีร่องรอยการขยับหรือว่าการงัดแงะไปนะครับ นะครับ โครงสร้างเดิมๆ body เดิมๆทุกจุดเลยนะครับ นะครับ หัวน็อตทุกจุดนะครับ สติกเกอร์ต่างๆนะครับ จากทางโรงงานนะครับ ยังอยู่ครบๆสวยๆแบบนี้นะครับนี่ body เดิมโครงสร้างเดิมๆนะครับคันนี้เดิมทั้งคันนะครับ เดี๋ยวต่อไปเข้ามาดูในส่วนของรายละเอียดห้องเครื่องกันต่อเลยนะครับ สำหรับตัวเครื่องยนต์ของเขานะครับ ก็ไม่เคยผ่านการติดแก๊สมานะครับ ผมเครื่องยนต์เดิมๆนะครับ เป็นเบนซินขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ เครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ นะครับ ตัวประหยัดน้ำมันอึดถึกทนนะครับเนี่ยครับ ภายในโครงสร้างซีลเดิมๆนะครับ ไม่มีร่องรอยคราบน้ำมันไหลเยอะไม่เห็นนะครับผม อ่าที่เป็นจุด mark สีแต้มสีต่างๆนะครับ จากทางโรงงานก็ยังอยู่ครบสมบูรณ์นะครับผม สติกเกอร์มอกเม็ดอาร์ตต่างๆที่เบ้าโช้คนะครับ เรียงตัวสวยงามนะครับผม หัวน็อตด้านแก้มไม่มีขยับนะครับ หัวน็อตฝากระโปรงเช่นเดียวกันนะครับผม ฝากระโปรงเดิมๆจากทางโรงงานเขาเลยนะครับนี่ครับโครงสร้างเดิมๆนะครับ อ่าทุกเป็นตัวปั๊มโตโยต้านะครับ ตรงนี้นี่ครับยังอยู่นะครับ ฝากระโปรงเดิมนะครับ ตัวแผ่นกันความร้อนนะครับเขาถอดไปปรับสภาพอยู่นะครับสำหรับคันนี้นะครับผม นะครับสติกเกอร์ต่างๆนะครับ อยู่ครบสมบูรณ์นะครับผม หัวน็อตไม่เคยขยับนะครับ ผมด้านแก้มด้านในนะครับ รวมถึงเม็ดอาร์ที่เบ้าโช้คนะครับ เรียงตัวครบๆสวยงามแบบนี้นะครับผม ส่วนตัวคานด้านหน้าตรงๆกลมๆนะครับน็อตรูกลมๆคมๆแบบนี้นะครับผม นะครับไม่มีรอยบิดรอยงอนะครับ สภาพสวยๆแบบนี้เลยสำหรับคานด้านหน้านะครับ การันตีได้รถไม่มีโดนชนหนักมาแน่นอนนะครับผม นะใครสนใจคันนี้รีบติดต่อมาได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด แปด สอง หก นะครับสำหรับตัว Toyota Vios คันนี้นะครับ ราคา สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ผ่อนได้ได้ ผ่อนเบาๆได้เลยนะครับ ประมาณ หกพัน บาทเท่านั้นนะครับสำหรับคันนี้นะครับผม นะรีบติดต่อมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวก่อนจากกันนะครับ รบกวนพี่ๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป ขอบคุณที่รับชมจนจบจนจบคลิปนะครับผม สวัสดีครับ